นี่แล้วเขาจะบ่ให้หยุดไฟดิ
พอจุดไฟจะกินยังไง
เขากินปะแล้วเฮ้ย
ทำว่าจุดไฟจะกินยัง
เฮ้ย
เอ้ย เส้นเตาแก๊สเอาเขาว่า
ม่วงค่อยไปลากมา
<laughs>
หัน
นั่นมันบอกแล้วนี่
หลักฐาน
เปิดเผยแล้ว
ข่อยว่าแล้วหลักฐานได้ยินเต็มๆ
กันบอกอะไร อย่ามาใส่ลายกันกันบอกกันบุคคลเป็นคนขี้รักขี้เล่ม
นี่ไง โจรเปิดตัวออกมาแล้ว
เออเปิดตัวแล้วเออออกปากแล้วโจรออกปากแล้ว
เออ
ค่อยเล่งใส่หมากนั้นละอันนั้น
นั่นไอ้ว่าแล้วหมากนั่นอีหลีเห็นบ่หันอ่ะ
เออหมากค่อยไปเอาหมากมันตัวที่มันใหญ่
นี่แหละหัวหน้าแก๊ง ป้าเป็นหัวหน้าแก๊ง
เอาแนวคัด
อืม
ไอ้ไม่ไอ้ที่หาไม้มาคัดมา
กันเป็นผู้ กันเป็นผู้โศกไล่เดี๋ยวมานางกินครับก็บอกไว้ กันบ่รู้
เอาอุตส่าห์ปอกก็ยังดี
เออ
กันบ่รับบ่รู้เลยกันโชคไล่
คนดังไฟอยู่นี่พี่น้อง
เจ้าสีหมายปะเจ้าก็มีดี เจ้าก็กรีดไปแล้ว
ใส่มือกับบริการ ที่พาลูกไปเที่ยวใส่นอปีนี้
ดังไฟเฮ็ดกินดังไฟเฮ็ดกินมันเป็นหยังดอก
แกงกระจานแกงกระจาน
ฮะ
ดังไฟเฮ็ดกินป้าที่บ้านเด้
แกงกระจาน
แกงกระจาน
แมนแมนแมน
เราไม่ได้มาบอก
เขาสิบ่ได้หอบจานไปนำบ่
เรียกอยู่เรียกอยู่
เออ
บอกเออเรามา
ไปเรียนน้ำอยู่แกงกระจานไป
แกงกระจานมีน้ำบ่
แมน
ไป
เพชรบุรี
เพชรบุรี แกงกระจาน
แกงกระจานเพชรบุรี
น้ำจะมา
ป้าที่บ้าน
เดี๋ยวมา บ่มีมือถ้าเอาน้ำใส่แก้วถ้าเอาน้ำแข็งใส่แก้วอย่างนี้
ป้าที่บ้าน
ดังไฟ
ต้องเอาอันนั้น
จ้านั่นอะไรอ่ะมะขามคั่วบอกไอ้มะขามคั่วอะไร
ต้องหาไม้มาคัด
เออ
คั่วแล้วบอก
ไหนมันหนีบอ่ะนะ
จ้าคั่วแล้วบ่อน
โอ้
เตาจะพูดมันไม่ปิ้งมาอยู่พี่
คั่วแล้วบ่อน เอาปุ๊บว่าบ่เห็นเอามาให้มันเบิ่ง
บอกว่ามันเบิ่งบอก
เออมันว่าบ่เห็นบ่เห็น
ก็ให้
คั่วตั้งแต่เมื่อใดนี่
เจ้าเป็นผู้เก็บเนาะ
คั่วแต่เมื่อใดป้า
ฮะ ไอ้มือพุ่นละมือไฟไหม้กระทะพุ่นละ
บอก
เขาปิ้งสองอันแล้ววะ
เซฟกระทะห่างอีหลีตัวนี้
เขาปิ้งสองอันแน่นอน
ตรงนั้น
กินเบิดบ่
ตะขว ขวได้บักขามก็ยังไฟใหม่กระทะ
ปิ้งไปเท่าเดียวแล้วไปปิ้งไปฝากผู้ฝากย่ายพร้อมแล้วเนาะ
ไปแม่กระทะพอได้เอาน้ำปลาพอ
ปุ้ย มันกระสอดตัวบัดนี้
มาชอดมันไม่ชอดมันค้าง
ไม่ยากที่ดับกระทะ
มันค้างอย่างดี บ้าวบ้านนา
ย่าบ่ได้ มันย้อนแสง
ป้าจะห่อใบตองปิ้งนะคะตอนนี้
คือแท้ ไอ้ยังก็เอาเข่ามาห่อใบตองเข่าห่อใบตอง
เออ ไม่ยังแปลกถ้าเป็นสวัสดีสวัสดียังแถวนี้
สวัสดีครับผม แดดมันห่อนเนาะมันก็เฮ้อ
ปิ้งนะคะ
อันนี้ก็หนาวบ่เด่น
อันนี้ก็สีหนาวแหละเนี่ยเบิกส่งแล้วไหม สองคนเนี่ย ผู้จอยๆก็จะมักสีหนาวตัว
เธอไปซื้อระวังร่วมบอก
ปุ๊
เดี๋ยวไปหับลุง
ผู้จอยๆก็จะมักสีหนาว
เออ
ยังว่าอยู่มามันก็มากัน
ว่ามันมีแน่มัดบอกเครื่องมัดมันบ่อยู่มันแข็ง
หาไม้มาครับ
มาเพื่อ
เจ้าสิโทรไปหาผู้ใดไอ้เสือไปหาลุง
หาใหม่มาหนีบ เสือไปหับลุง
บอกปลาไทยบ้านว่าเขาจะมาช่วย มาหาของไอ้โต
ครับไปไถ
เขาบอกมาหาของให้ป้าเนี่ย
แม่มอกมีดมันนี่
ครับเรามาหยัง
เออเขามาหาเล็กปิ้งก็คือว่าเจ้า
ฮะ ครับเรามาหยังคือบ่อยแล้วถ่าเอารถอยู่พุ่น
ล้างเอาเฮ็ดมัดนะนะ
เอาลามแล้วค่ะ
ถ่า3 วัน 3 คืนเลยบอก
เออไงแล้วถ่าอยู่พุ่นแล้วเนาะ
ฮ้อนฮ้อนท้อนใส่แต่บวงเดียวนะ ปิดไปที่บ้าน
ถ้ากินสดมันก็ห่อนอยู่แล้ว
โอ้ยเบิ่งมือเชี่ยวชาญค่ะเจ้าเห็ด จวดจวด
มัดบ่
มือเชี่ยวชาญ
ไปหาไม่นี่ก็ละสิพริกจังได
เพื่อไฟละปิ่นกอ
ให้มันเป็นถ่านก่อนละ
เออมันเป็นท่านไปแล้ว
ถ้าบ่เป็นถ่านเสือไม่แต่ไปตอง
เออ
ไม่ได้แล้ว
เจ้าก็สิบ่เอาทานได้บัดนี้
เออ
สิบเอาทานนี่แบบนี้เนาะ
ก็บอกทานมากเลยเพื่อน
ไม่ได้เอามาเลย
ถ่านก็ถ่านอันนั้น
เขาเป็นคนบ่เอาท่าน
อืม เจ้าเป็นคนบ่เอาทาน
เขาเลยบ่เอาท่าน
เอาแต่ดัง
เป็นแต่คนดัง ไม่อยากเป็น
เอามาใส่จักหน่อยก็ได้ตัว ก็มันจะเป็นทานทั้งสิบ
เอาสักสองก้อนเนาะ
หาจนบ่ายสามบ่ายสี่แต่ว่าเป็นทาน
ไปน้องปูจ๋าไปเอาจ้า
โอ้ยค่อยบ่เอิ้นเจ้าว่าเอาของแม่
ไปเอาฟืนมาให้แล้วเขาไม่ได้เอาถ่านมา
ไป อย่าให้เด็กเดินให้ผู้เฒ่าเดิน
ฮ่า บัดเพิ่นหนิ่งกันว่ะ
มันเจ็บหัวโค้ยตอนนี้
บัดเพิ่นหนิ่งกันว่ะ
เดินหนูไม่ได้
มันเจ็บหัวโค้ยบอก
มันเป็นยังเจ็บหัวคุ้ยเป็นยังหัวคุ้ยน่ะ
แม่แล้วเก็บหัวโค้ยมันเดินบ่อยไม่ได้
ทำไมย่าว่าอย่างนั้นล่ะ
ไปเลย
ไปบ้านก็อยู่สายไปบ้านเหรอ
น้อยหนุ่มปานดำป้าที่บ้านอยู่ ออฟอยู่อันนั่นอยู่โดม
แล้วประมาณ
อยู่โดมมาไทยบ้านบ้าน
อยากกินน้ำแต่ละคืน
มาแล้วเราไปเอาน้ำ
เอาน้ำมาก่อนเลย
คอยบ่มีมือถือเนาะ คอยก็เลยบ่ได้ถือ
โอ้เสร็จแล้วนะคะร
มีโทรศัพท์บ่มือถือบ่มี
อทานนะคะ
เอาแต่โทรศัพท์บ่มีมือถือ
มีโทรศัพท์ไม่มีมือถือ
อืม
ได้แล้วนะคะสองหมวก
สองมก
อ้าวรถไปเลยน่ะรถไถ
จะไปแก้มันเปล่า เออไปดูแหละไม่มีข้าวเที่ยงเสียท้องแล้วนะ
เดี๋ยวให้มันติดก่อน
ปลาเด็กปลากระพองบ่
ปลาแดกกระปุกหาแล้ว
เออปลากระพองกันแล้ว
<coughs>
ทางที่นะไว้
เดี๋ยวกินให้มันแซ่บๆเนาะ
ในการ
หึเป็นยังที่ก่อน
ไปละค่ะ เร็วๆ
ถ้าจะตลาดมันเป็นเก่าแล้ว
เอ๊ะบะมุกเปรี้ยว
ตุยตุยเลย
เอาคนงาม
เอาเลย เงียบ
อืม
เฮียจะส่ง
แตงกวาบ่
แซ่บ
อายะ
นัว
ปลูกแตงกวาบ่
อันนี้นี่เอาตัวนี้
นี่ยัง
บัว
อ๋อถั่ว ขึ้นแล้วนี่
แดงกินบ่เป็นเรื่องแฮมนะ ไปแล้ว
ขึ้นแล้ว
อืมถั่วขึ้นแล้ว
หาป้าผมว่า
ถั่วขึ้นแล้ว
ถือว่าเราใช่ไหม
อืม
จากเมืองนอกเลย
ถั่วเมืองนอกเลยพี่รักส่งมาใช่ไหม ของพี่รักส่งมาเด้อพี่รัก พี่รักสุดภูมิใจนะถั่วเมืองนอกขึ้นแล้ว
เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่าจะงามขนาดไหนก็จะขึ้นไปเนี่ยเนาะ ก็จะทำค้างขึ้นไปนี่เลยเนี่ย
รั้วกินได้ รั้วกินได้นะเนี่ย
โกโก้ กาแฟ
ฝากด้วยนะคะ
อาแปลงนั้นคืออะไร
ต้องถามป้ามันมีหลายอย่างที่เขาส่งมา
ผักชีลาวบ่
มันมีผักกวางตุ้งเมืองนอกเมืองนาอะไร
ไม่อันนี้น่าจะเป็นผักชีเนาะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่า
ผักชีนะเหมือนผักชีเนาะ
ดูมันต้นจ่อยๆ
เออนู่นทางนู้นอีกนั่น ถั่วขึ้นแล้ว
ถือว่าเราใช่ไหม
อืม
จากเมืองนอกเลย
ถั่วเมืองนอกเลยพี่รักส่งมาใช่ไหม ของพี่รักส่งมาเด้อพี่รัก พี่รักสุดภูมิใจนะถั่วเมืองนอกขึ้นแล้ว
เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่าจะงามขนาดไหนก็จะขึ้นไปเนี่ยเนาะ ก็จะทำค้างขึ้นไปนี่เลยเนี่ย
รั้วกินได้ รั้วกินได้นะเนี่ย
โกโก้ กาแฟ
ฝากด้วยนะคะ
อาแปลงนั้นคืออะไร
ต้องถามป้ามันมีหลายอย่างที่เขาส่งมา
ผักชีลาวบ่
มันมีผักกวางตุ้งเมืองนอกเมืองนาอะไร
ไม่อันนี้น่าจะเป็นผักชีเนาะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่า
ผักชีนะเหมือนผักชีเนาะ
ดูมันต้นจ่อยๆ
เออนู่นทางนู้นอีกนั่น